ออก
ออกมาแล้
เอาละ กว่าจะออกมาได้กว่าจะออกมาได้แทบเป็นแทบตายดูที่ว่าคู่นี้มันไม่ยอมกันไหมไม่ยอมกันดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในน้ำเรือดีเรือดังจากบ้านกล้วยบ้านกล้วยอุดมเมืองปากสันแฝงบริขันใสในน้ำกุหลาบเอ๋ยกุหลาบแดงทีมงานเท้าคำใสอินทวงศ์ส่งเขาทำการแข่งขันเจอใครไม่เจอมาเจอเรือดีเรือดีจากนาล่องน้ำเมืองลาน้องลาเมืองแล้วก็ทีมงานกำจัดพระเอกผู้ถอนถอนผู้กองในน้ำอภิมาอภิมาวังเวียงอภิมาวังเวียงหมายมันปั้นมือบอกว่าจะขอคว้าแชมป์จะขอคว้าชัยจะทำได้ไม่ได้ในเมื่อในเมื่อเรือดีกุหลาบแดงไม่ยอมกุหลาบแดงก็ไม่ยอมวังเวียงก็ไม่ยอมดูที่ว่าหรือว่าต่างคนต่างไม่ยอมทะยานออกมาหัวเรือสมานก็เสมอกัน
ว
เอาละไว้หัวเลยยังเสมอกันมันเอากันไว้ไอ้คู่นี้บอกว่ามาด้วยกันมาจากสปปลาวด้วยกันจากวังเวียงจากวังเวียงกับกุหลาบแดงจากแข็งปริคำใสไล่บนไล่ปีไล่ขยี้กันมาอยู่หัวเลยยังคู่กี้ยังสูสีสูสีกันอยู่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบนสับกันมันกุหลาบแดงเริ่มจะไล่ปีไล่ขยี้จะแสงเลยจะแสงได้หรือไม่ได้
เอาเลยตายเป็นตายถ้าไม่ตายวันนี้ก็ตายวันหน้าต่างคนต่างปี้ต่างจี้กันมาตอนนี้กุหลาบแดงจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือว่าจะเป็นอภิมาอสังหาริมทรัพย์จากเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์เสียโอเคบอกว่าตั้งหน้าตั้งตานั่งบุติดตั้งแล้ววะ
เอาระเบิดอันตรายทบายแหวนอันตรายทบายแหวนมาบังมากุหลาบแดงกุหลาบเอ้ยกุหลาบแดงจากบ้านก็จะลองน้ำสีแดงตะเกียกตะกายพยายามจะแซงหนีได้หรือบุรีตำรามใจอภิมาอภิมาเมืองวังเวียงว่าจากไหนตอนนี้หัวยังสมันเก๋อเสมอกันเบิงบอกบอกบ่ได้ไผจะนำไผจะตาม
เอาแล้วครับคู่นี้ก็ถือว่าอีก สี่ร้อย เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่าปล่อยยากปล่อยเย็นไม่รู้ว่ามันจะชิงประเทศกันหรือเปล่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกเรือดีมีคำนำหน้าว่าล่องน้ำแดงจะไปแรงแดงนี้รอดปลอดภัยเรือดีรอดปลอดภัยต่างคนต่างสั้นต่างคนต่างต่างคนต่างมาล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยต่างคนต่างสั้นมากุหลาบแดงว่ายังไงกุหลาบแดงว่ายังไงกุหลาบแดงไล่บนไล่พี่ไล่กระยี่เอาแล้วเว้ยอภิมาอภิมาไม่ยันไม่ยอมไม่โถไม่แทงกอดได้แล้วกอดแล้วเจ้าเจ้าจะแซงได้หรือไม่ได้
ไม่รู้ว่าแซงได้ไม่ได้ครับกุหลาบแดงพยายามจะไล่แหลงจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาแต่อภิมามาหยอดไว้
เอาเลยกุหลาบแดงจะแซงกุหลาบแดง
จะแซง
กุหลาบแดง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 ไม่ทันเข้า
ชัด
ใช่
โอ้ยครับ อภิมา ครับกรรมการไม่รอช้า นะครับยกธงน้ำเงินครับ อภิมา วังเวียงครับชนะไปนี้
พี่น้องครับเรือคู่นี้มันไหมครับ ถ้ามันปรบมือท่านนายกหน่อย
โอ้พร้อมทีมงานครับเทศบาลเมืองสุดยอดโอ้โห
ไม่ธรรมดาครับ
ออกยากก็ ถือว่าสุดยอดครับคู่นี้
ครับเรามาดูคู่ต่อไปครับ